ดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ แอดมินมานำเสนอให้ท่านรับชมกับรถกระบะมือสองพร้อมคอกสแตนเลสนะคะ ทรงสวยสภาพดีและที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ มีทั้งราคาตัดเงินสดและยังสามารถจัดไฟแนนซ์กันได้ด้วยนะคะ คันนี้เลยค่ะทุกท่าน ติดแบ็คลิสต์หรือเครดิตไม่ดีก็ออกรถได้เหมือนกันนะคะ Toyota Vigo 2.5E ปี 05 ค่ะ ราคาเงินสด 150,000 บาท หรือต้องการจัดไฟแนนซ์ ราคาจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 158,000 บาทค่ะ ผ่อนค่างวดโดยประมาณนะคะ เดือนละประมาณ 4,900 บาท 60 งวดด้วยกัน ติดเครดิต ติดแบ็คลิสต์ ต้องวางเงินดาวน์นะคะ 78,000 บาท และผ่อนค่างวดเดือนละประมาณ 2,900 บาท 48 งวดค่ะ รายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถกันนะคะ รถวีโก้คันนี้นะคะ เป็นรถกระบะมือ 2 เกียร์ธรรมดาค่ะ รถปี 05 เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีนะคะ เลขไมล์ประมาณ 200,000 โลค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนัง เครื่องเกียร์ช่วงล่างโดยรวมยังดีค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะ เพลงมีฟังใช้งานได้นะคะ รถสวยสภาพพร้อมขับ เอกสารมีให้แบบ ครบๆ พร้อมโอนได้เลยค่ะ จะสดหรือผ่อนก็ตามท่านเข้าไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจนะคะ พิกัดดูรถได้ที่แยกสกัดน้ำมัน ตำบลท่าโพ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยู่ใกล้กับมหาลัยนเรศวรพิษณุโลกเลยนะคะ ท่านใดสนใจลองทักเข้าไปคุยเงื่อนไขเพิ่มเติมกันได้ค่ะ แต่ที่สำคัญต้องไปดูรถก่อนตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะสดหรือผ่อนก็ควรเดินทางไปดูก่อนค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินนำเสนอกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ